หาซื้อแล้วอยากน้อยกินกันพี่น้องนี่ร้านลาบโคราชครับร้านประจำครับผมมาซื้อก้อยขมกับ ต้มขมครับพี่น้อง สวัสดีครับผมกลับมาพ้อกันอีกคือเก่านะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องก้อยขมครับพี่น้องกับต้มขม นี่เสียงเขียดเสียงยังก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อนี่ แนวแก่ข้าวคือเก่าครับพี่น้อง เมื่อกี้มันมีเสียงเพลงเสียงเขาเจ้าเปิดเพลงพี่น้องมันก็เลยได้มาตัดต่อใหม่นะครับ มาติดลิขสิทธิ์พี่น้องเอา อดสามึงเอาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆน้ำกันครับผมพูด เสียงรถเสียงลากันโอ้ เอาขอเรียกฮ้อนพี่น้อง ไปกินน้ำกันครับผม ก้อยขมแซ่บๆนี่ครับนี่ข้าวเหนียวนอนเลยครับนี่คำใหญ่ๆเลยครับ อ่ะไปจวดน้ำกันครับผม มีเสียงเขียดเสียงอันนี้ห้องนึงพี่น้องมันฝนตกนะพี่น้องก็เลยติดตัดต่อใหม่ ขอตรวจขออภัยนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ ส่องหน่อยๆนะครับเด้อ อ่ะ ต้องรอไลค์พี่น้องฟังเสียงเขียด ห้องไปกินไปน้ำกันครับผม ทายยากพี่น้องเอ้ยมันยำคืนห้องก็เลิกงานนะครับอ่ะ นี่แซ่บๆเลยครับมื้อนี้ ผักกับกะหล่ำเด้อพี่น้องนี่อ่ะกะหล่ำปี แซ่บๆเลย อืม แซ่บๆมันครับผมขอโทษขอไปนะครับเด้อคลิปนี้ คลิปหน้าจะว่ากันใหม่แนวแก่ข้าวคือเขาครับผม ไปไปแก่น้ำกันครับผม นั่น เสียบนัวหัวมวนคือเขาครับ กำลังได้ที่ได้พี่น้องนี่ ของเหนียวคำนี้พี่น้องนี่เสียบแซ่บ ใส่ก้อย ก้อยขมต้มขมก็ต้มขมก็ <coughs> ปล่อยเห็นนี่พี่น้องมัน มืดน้ำตัดต่อยาก ชุกละหุก เอา ไปเสียบๆกันครับผม นะครับ